ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ สกัดเงินดิจิตัล ยากที่จะรับได้ครับ การโจมตีโรงพยาบาลที่ฉนวนกาซา ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของสงครามอิสราเอลฮามาส แม้จนถึงขณะนี้ยังโยนกันวุ่นว่าเป็นฝีมือของอีกฝ่ายก็ตามที กองทัพอิสราเอลอ้างว่ามีหลักฐานที่จะแจกจ่ายให้แก่สื่อมวลชนทุกคนเพื่อยืนยันว่า ระเบิดที่โรงพยาบาลในกาซาเกิดจากกลุ่มอิสลามิกยิฮัดยิงจรวดผิดพลาด และอ้างว่าระบบเรดาร์ของอิสราเอลติดตามจรวดที่กลุ่มก่อการร้ายในกาซาระดมยิงในช่วงเกิดระเบิดที่โรงพยาบาล ผลการวิเคราะห์วิถีจรวดพบว่า ถูกยิงจากสถานที่ใกล้กับโรงพยาบาล ขณะที่กองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ ไม่ได้ยิงใส่โรงพยาบาลทั้งทางบกทางน้ำหรือทางอากาศ ฝั่งฮามาสก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเช่นกัน ตอบโต้คำแถลงของกองทัพอิสราเอลว่าเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ อิสราเอลไม่สามารถหลอกลวงใครได้ อิสราเอลต้องรับผิดชอบโดยตรงต่อการสังหารหมู่อันน่าสยดสยองด้วยอาวุธอเมริกัน ที่มีแต่ฝ่ายอิสราเอลเท่านั้นที่มีอาวุธเหล่านี้อยู่ในครอบครอง ก็อ้างกันไปครับ กว่าจะรู้ว่าฝีมือใครคงต้องใช้เวลาอีกไม่น้อย ฉะนั้นในเบื้องต้นนี้ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใด สิ่งแรกที่ทุกฝ่ายต้องทำคือหยุดยิงเสียก่อน ไม่งั้นก็โบ้ยกันไปมา ส่วนประชาชนก็ตายเป็นผักปลา เห็นกาญจนาภัทรโชค อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศแถลงว่า ในอีกไม่นาน รัฐบาลไทยจะมีแถลงการจุดยืนกรณีนี้ ก็ดีครับ รัฐบาลไทยควรจะมีจุดยืนที่ชัดเจน ขอแค่อย่าปากไวเหมือนคราวก่อน ประณามไปเลยครับ เพราะการถล่มโรงพยาบาลผิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจน แค่อย่าทะลึ่งไประบุว่าเป็นฝีมือใครเท่านั้นเอง แม้อิสราเอลจะเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่ง แต่ก็มีความเป็นไปได้เช่นกันว่า กรณีนี้เป็นการสร้างสถานการณ์ ฉะนั้นอย่าเพิ่งไปใส่เต็มสูบ นี่แหละครับสงคราม มีแต่ความสูญเสีย ใครที่คิดว่าไทยไม่น่าอยู่ อยากย้ายประเทศ ก็ลองเอากลับไปคิดใหม่ เราไม่ได้มีปัญหาที่ฝังรากลึกจนเกิดความขัดแย้งชนิดคุยกันไม่ได้ ความขัดแย้งส่วนใหญ่จะเริ่มมาจากฝ่ายการเมืองแบ่งแยกประชาชน ใช้ผลประโยชน์หลอกล่อ กวาดต้อนประชาชนไปอยู่กับฝ่ายตนให้ได้มากที่สุด แต่ประชาชนไม่ผิดหรอกครับ เพราะความยากแค้นเมื่อนักการเมืองหยิบยื่นให้ก็ต้องเป็นผู้รับตามสภาพ เดิมทีมีเหลืองแดง วันนี้มีส้มเข้ามาอีกฝ่าย กำลังจะกลายเป็นคนไทยสามฝ่าย ความซับซ้อนมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ฉะนั้นนักการเมืองไม่ควรสร้างเงื่อนไขขัดแย้งเพิ่มเติมอีก แต่คงไม่ถึงขั้นทำสงครามกันแบบเขมรสามฝ่ายในอดีต เพราะหากเราไปถึงขั้นนั้น ก็ไม่ต่างจากสิ่งที่ชาวปาเลสไตน์เจอในวันนี้ อยากเจอกันหรือครับ มีความจริงประการหนึ่งที่ต้องยอมรับ การแจกเงินดิจิตอลกำลังกลายเป็นความขัดแย้งรอบใหม่ ที่ตัวนายกเศรษฐาเองกับพรรคพวกในคณะรัฐมนตรีนั่นแหละครับ เป็นคนจุดมันขึ้นมา เมื่อประชาชนมีทั้งฝ่ายสนับสนุนและฝ่ายที่คัดค้าน มันก็จะพัฒนาไปสู่ความขัดแย้งอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตได้ไม่ยาก ดูกรณีจำนำข้าวเป็นตัวอย่าง สร้างความเสียหายให้ประเทศหลายแสนล้าน แต่ในทางการเมืองพรรคเพื่อไทยยังได้รับความนิยมจากประชาชนจนได้กลับมาตั้งรัฐบาลอีก และการกลับมาก็ยังคงใช้นโยบายประชานิยมสุดโต่งเหมือนเดิม ฝั่งที่คัดค้านซึ่งก็คือฝ่ายที่ต่อต้านระบอบทักษิณ เพราะทนเห็นรัฐบาลคอร์รัปชันไม่ไหว ก็ยังดำรงอยู่จนถึงปัจจุบัน มีส้มแทรกเพราะต้องการเปลี่ยนประเทศ ต้องการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ มันจึงมีความยุ่งเหยิงอยู่บ้าง แต่การต่อสู้หลักๆวันนี้ยังเป็นการตรวจสอบรัฐบาลหุ่นเชิดทักษิณ หมอวรงค์มือปราบจำนำข้าวขยับแล้ว วานนี้ สิบแปด ตุลาคม ไปยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อขอให้พิจารณาไต่สวน และมีความเห็นส่งศาลปกครอง เพื่อระงับโครงการเติมเงินดิจิตอลวอลเล็ตของรัฐบาล และขอให้ศาลกำหนดมาตรการคุ้มครองชั่วคราว ก่อนมีคำพิพากษา โดยสั่งให้ระงับโครงการดังกล่าวไว้ จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย หมอวรงค์ตั้งคำถามง่ายๆ ถ้าต้องการช่วยเหลือคนจน ทำไมต้องแจกให้คนรวยด้วย เอาง่ายๆคือ สสหนึ่งคนมีผู้ช่วยแปดคน เฉพาะสสรวมครอบครัวก็จะได้ประมาณ แปดแสน บาท ครอบครัวของนายกรัฐมนตรีก็จะได้ สี่ถึงห้าหมื่น บาท และที่เป็นข้อกังขาคือ ทำไมแจกเป็นเงินดิจิตอลหรือโทเค็น ซึ่งมีความซับซ้อน ชาวบ้านไม่เข้าใจ เพราะต้องมีการแลกเปลี่ยนจากเงินสดเป็นโทเค็น และโทเค็นเป็นเงินสด โดยเฉพาะเงื่อนไขของการจ่ายเงินโทเค็นที่ระบุว่าต้องหกเดือนขึ้นไปถึงจะแลกเป็นเงินสดได้ คนจนจะได้ประโยชน์อะไร เพราะผู้ค้ารายย่อยต้องหมุนเงินทุกวัน โทเค็นจะกลายเป็นอุปสรรค ผิดกับนักธุรกิจรายใหญ่ ทำให้โทเค็นไปกองอยู่ที่นั่น เมื่อคนยากคนจนต้องการเงินสด ไม่ได้ต้องการเงินโทเค็น นี่อาจนำไปสู่การฟอกเงินสีเทาครั้งใหญ่ ในการรับซื้อโทเค็นจากคนยากคนจนที่ต้องการเงินสด ขณะที่รัฐบาลก็ยังไม่สามารถชี้แจงได้ว่าจะนำเงินจากไหนมาทำโครงการนี้ จึงกังวลว่าสิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่การทุจริตกระจายไปทั้งแผ่นดิน ที่จริงคำถามเรื่องทำไมต้องเป็นโทเค็น หากฉุกคิดกันสักนิดหนึ่งจะพบว่ารัฐบาลสอดไส้อะไรเอาไว้มากมาย จะอ้างว่าต้องการให้สังคมไทยใช้จ่ายเป็นโทเค็นอย่างนั้นหรือ ดูจะเป็นความคิดที่ปัญญาอ่อนไปหน่อย เพราะคนทั่วไปไม่ได้เข้าใจเรื่องนี้เท่าพวกเล่นแร่แปรธาตุ และไม่เหมาะกับวิถีชีวิตของผู้คนเลย วันนี้ประชาชนเขาเคยชินกับการใช้จ่ายโดยการโอนผ่านแอปธนาคาร ด้วยการสแกนจ่ายเสียเป็นส่วนใหญ่ นี่คือสังคมไร้เงินสดที่เข้าใจง่าย ไม่มีใครเสียเปรียบใคร ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของคนชั่วคนโลภ ไม่ต้องไปเสี่ยงอย่างที่นายกเศรษฐาเคยเจ๊งมาแล้ว ฉะนั้นถ้าหกเดือนจบมันไม่สมเหตุสมผลเลยที่ต้องเป็นโทเค็น แอปเป๋าตังมีอยู่แล้ว และมีแนวโน้มจะใช้กันต่ออีกหลายสิบปี เพราะซื้อหวยได้ อะไรที่มันง่ายๆ ทำไมไม่ทำ แล้วจะไม่ให้เขาตั้งข้อสังเกตว่า นายกเศรษฐาต้องการหาประโยชน์จากโทเค็นได้อย่างไร ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอม มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty